กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ครับเราอยู่กันในเกม
สวัส
Roblox นะครับ
ดีครับ
อันนี้คือแขกรับเชิญใหม่นะครับผม
ใน แมปบล็อก
เรา อันนี้เป็น
แขกรับเชิญใหม่ที่เขาคือคนที่โคตรขี้อวดเลยครับ
และตอนนี้นะคะไปอยู่กันใน EP 2 ของ Blox Fruits นะครับ EP 2 อันนี้คือ EP 2ของ Blox Fruits เอ้ยไม่ใช่
แป๊บนึงนะครับทุกคน
EP 2ผมไม่รู้ว่า
ใช่ครับ
EP อะไรผมลืมอ่ะผมจำได้ว่าผมลงอันนี้ไปนะ
ควร
อันนี้แหละอันนี้แหละ
EP 3 EP 3
EP 3ตอนนั้นพวกเราอัดไปแล้วแต่ว่าภารกิจมันล้มเหลว ตอนตัดต่อเสร็จปุ๊บไฟล์หลุดเลย อดลงเลย อ้าว เพื่อนแย่งอ่ะ โดนเพื่อนแกง มารุมเลย
นี่จะมีใครยังไม่หมดแล้ววันนี้นะครับ วันนี้ผมก็ได้ผลใหม่มานะ เป็นผลไฟ
ผลไฟ
จะเอาคิวนี้
ส่วนแขกรับเชิญคนใหม่เนี่ยโคตรขี้อวดเลยครับในเพจ Simulator X ก็ขี้อวด Blox Fruits ก็ขี้อวดขี้อวดทุกแมตช์อีคนเนี้ย
ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะบินหนีมันก่อนนะครับ
คิงเลนตาซี่ก็เหมือนกัน แต่คิงเลนตาซี่ของพวกเรายังไม่ได้อัดกันนะ
มีของดีมานะ
อันนี้เป็น EP ที่ 3 EP ที่ 3 เมื่อคราวที่แล้วก็อัดไปแต่ว่ามันตัดต่อไม่ทันนะครับผม ก็เลยอดดูไปเลยคนดู
แล้วข้าส่งผลให้เอาไหม
ได้ส่งให้เลย
เฮ้ย
ขอหน่อย อยากได้ผล
มังกรถูกไปหน่อยดิ
ไม่เอาให้ข้าก่อนข้ากากสุ่มให้ข้ามังกร
มังกรมันอ่าน
สุ่มให้ข้านะ
ใครไปถึงก่อนก็ได้ก่อนอ่ะมังกรเอาอย่างนี้เวลาใครไปถึงก่อนก็ได้ก่อน
ทำไมเรือลำนี้แม่งบักเอฟจังวะ
แต่ถ้ามันได้ผลกากๆเองก็ให้ออสการ์ไปแล้วกันนะ
ไม่ต้องให้เอิร์ธผลกากาให้เอิร์ธผลเทพให้เรา
ไม่ข้ามีผลไฟแล้วนั่นก็โยนทิ้งไปแล้วมันก็ต้องรออีก2 ชั่วโมง ข้ามีผลน้ำแข็งหรือหก
อยากได้ผลใหม่
มังกรมาเอามา ข้าถึงก่อนเพื่อนข้าถึงก่อนข้าต้องไปก่อน
โอเคเจ้าของช่องก็จะเลิกทำ EP นี้แล้วนะครับผม
เอาอะไรอ่ะก็ข้าถึงก่อนอ่ะเพื่อน
มังกรยังไม่ได้บอกเลยว่าใครถึงก่อนและได้ก่อน เองเป็นคนตั้งเอง
เออน้ำมังกรส่งให้ข้าเลยไม่ต้องมาส่งพระแล้ว เองไม่ใช่พระจริง ไปก่อน จริงเฮ้ยมังกรส่งผลนี่ผล
อีคนนี้ที่อิจฉาครับทุกคน
ข้าต้องซื้อผลอีกข้าต้องสุ่มผล ข้าต้องใช้300,000เดี๋ยวข้าฟาร์มก่อน ใช้300,000อะไรวะอ๋อเนี่ย เอาไปเพื่อนผลหนาม
ผลอะไรวะนะ
ถ้ามีผลไฟแล้วอ่ะ เอาผลคืนไป ไอ้ลุงแก่ เอาผลคืนไป
ไม่เอาเดี๋ยวข้าเอาเอง
โอ้
กินผลน้ำตัวเองไหม
จะเอาใช่ไหมล่ะ แล้วก็กินเข้าไปอร่อย
เย้ได้ผลเดิมมาแล้วโว้ย โคตรดี ผลนี้อร่อยจริงๆกินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ
บาท
คลิปแรกของคลิป EP 3 ของ Blox Fruits ครั้งแรกและอาจจะเป็นครั้งสุดท้าย ของ Blox Fruits ผมกระโดดลงน้ำและงอน
มีมันเพราะว่าผลที่
มังกรนายอยู่ไหน อเมริฟักเกส
มังกรมันไปฟาร์มเงินอยู่
ค่า10ตัวได้800 บาท confirm เลย มาอ๋อค่า6ตัวค่า6ตัว เจ้าตัวนี้มั้ง ไม่รู้ว่าได้ใช่หรือเปล่า เพราะผมก็มั่วๆเอาอ่ะอ๋อใช่ด้วย ตัวนี้ล่ะค่าสบาย โอเคทุกคนผมขอเวลาทำ
ผมจะเอากอริลลา
quest กันนะคะทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำ
แต่ที่
quest กันเป็นเสร็จเป็นอันที่เรียบร้านด้วยนะครับ
ใครเวล50ก่อนคนนั้นจะได้
ให้เอิร์ธไปเลยโหแล้วกูจะถึง
เวล40
อย่าเลย
เวล41ใช่ไหม ค่าเวล44แล้วเพื่อนเอามา
เออ
อย่าเพิ่ง
ไปแล้ว
ก่อน ไปไหน
ไปขี้
โอ้เวล up เป็น4-5แบบ มันเวล up เป็น4ตัวเลยเหรอ
เดี๋ยวข้าไปฟาร์มตังอยู่ที่โลกสองกลับมาฟาร์มไว
ทุกคนตอนนี้นะครับ เราขอตัว ไปฟาร์มตังก่อนนะถ้าเกิดว่า ผมทำนานไปหน่อยก็ขอโทษนะครับ